ขยี้อนิเมะขอเสนอหนึ่งในใต้หล้า ตอนที่สองต่อจากอนิเมะ ประตูเข้าสู่บ้านน้อยที่ปิดอย่างแน่นหนาถูกหลินตงเปิดออกอย่างเบาๆ เขามองเข้าไปในบ้านที่สะอาดเรียบร้อย จากนั้นค่อยๆเดินขึ้นไปยังชั้นสองเปิดประตูห้องส่วนตัวของลั่วรี่ที่ไม่ได้ปิดสนิทออกเบาๆในห้องนั้นเงียบสงบกลิ่นหอมบางอย่างลอยออกมาทำให้คนได้กลิ่นยังต้องรู้สึกอยู่ในภวังค์ มู่เฉินนั้นมองไปยังทางหน้าต่างหญิงสาวนางหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าตัวเองอยู่พร้อมกับหน้าตาที่งดงามนั้น ผมยาวที่มัดอยู่ถูกปล่อยลงมาราวกับทางช้างเผือก นางเหมือนกำลังหลับช่างดูผ่อนคลายและมีความสุขด้วยมู่เฉินก็มองนางด้วยความรักและความลึกซึ้งและค่อยๆก้าวเดินเข้าใกล้ ทันทีที่เขาเข้ามา นางก็เหมือนจะรู้สึกตัวขึ้น ในจังหวะนั้นดวงตาที่ปิดอยู่ก็ลืมขึ้นมาพร้อมกับความระวังตัว แต่แล้วความรู้สึกหวาดระแวงก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อนางมองชายหนุ่มที่หน้าตาหล่อเหลาพร้อมกับรอยยิ้ม และเอ่ยถามขึ้นว่า กลับมาแล้วหรือ มู่เฉินเองก็มองใบหน้านั้น ที่มีอาการซีดเซียวดูไม่น่าเป็นกังวลมากนักแต่เขารู้สึกเจ็บหัวใจแทนพร้อมกับความโกรธที่มีต่อเหยเหย่าข้าได้ยินมาว่าเจ้าบาดเจ็บใช่ไหม ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร รั่วรี่เนี่ยกระตุกมือเล็กน้อยพร้อมกับยิ้มกล้าพูดโกหกกับข้าด้วยงั้นหรือ จังหวะที่พูดนั้นมือเขาก็โอบไปที่เอวของนางส่วนมืออีกข้างหนึ่งรวบไปที่แขนของนางนางถึงกับตกใจจนเกือบใช้มือเนี่ยฟันต้นคอมู่เฉินนางพูดด้วยความเขินอายกลับมาถึงก็รังแกข้าเลยนะ มู่เฉินเองเนี่ยมีความตื่นเต้นมากริมฝีปากจิ้มริมนั้นช่างเป็นภาพที่หาดูได้ยากเพราะนางเป็นคนมีท่าทีเนี่ยแสดงออกแบบน้อยมากๆลั่วหลีนั้นสังเกตว่ามู่เฉินกำลังมองริมฝีปากของนางนางกระบิดตัวหนีพร้อมบอกว่าเจ้าคิดจะทำอะไรนะ ห่างไกลใจโหยหาเจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรหรือจากนั้นเขาก็ทำการเนี่ยฉวยโอกาสนางจูบเข้าไปที่ริมฝีปากนั้นลั่วรี่เองก็ถึงกับตัวแข็งจากนั้นนางก็ผ่อนคลายปล่อยให้มู่เฉินทำในสิ่งที่เขาต้องการ มู่เฉินเนี่ยมัวเมาอยู่กับความหอมหวานนั้นเขาอดไม่ได้จะยิ้มเมื่อมองรั่วรี่ อร่อยอะไรแบบนี้ข้าบอกเจ้าเลยนะอนาคตรสสัมผัสนี้เป็นของข้าและจะเป็นของข้าชั่วนิรันดร์คนบ้าฝันไปเถิดใบหน้ารั่วรี่เนี่ยแดงมากอยากให้ข้ารังแกเจ้าหนักกว่านี้หรือเปล่ามู่เฉินเนี่ยยิ้มรั่วรี่เองก็จ้องเขา จากนั้นก็นั่งลงบนเตียงแต่แขนที่โอบนางเนี่ยยังคงไม่ปล่อย เขาเนี่ยมองเข้าไปในดวงตาของนางอาการบาดเจ็บเจ้าเป็นไงบ้าง ลั่วรี่กับสายหน้าไม่มีอะไรมากหรอกข้าแค่หมดแรงเฉยๆแม้พวกมันจะมีจำนวนคนมากกว่าแต่ถ้าสู้กันจริงพวกมันไม่ได้เปรียบหรอกนะ พวกชุมนุมมัคคาปีศาจมีจอมยุทธแข็งแกร่งจริง เฮยเหย่าเป็นคนที่ทรงพลังในเมื่อเจ้าไม่อยู่ ไม่ว่าข้าจะสู้กับคนอื่นอย่างไรก็ต้องเก็บแรงไว้เพื่อต้านเขาอยู่ดี แม้ว่าตอนนี้เขายังประเมินพลังรั่วรี่ได้ไม่ถูกนักแต่ในเมื่อนางสามารถสู้กับพวกชุมนุมมัคคาปีศาจได้มากกว่าหลายสิบคนด้วยตัวคนเดียว ก็หมายความว่านางต้องมีขุมพลังห่าวเทียนเป็นอย่างต่ำแต่เหอเหย่านั้นยังไม่ลงมือรั่วรี่จึงได้แต่ระวังไว้ก่อนจึงเป็นเหตุว่าทำไมนางถึงออมมือและได้รับบาดเจ็บจากพวกฝีมือดีของชุมนุมมัคคาปีศาจ เหอเหย่า ดวงตามู่เฉินเยือกเย็นมากกว่าเดิมในเมื่อเจ้านั่นทำในเรื่องที่มนุษย์ไม่ทำกันงั้นก็ไม่ต้องปฏิบัติต่อมันเหมือนกับมนุษย์แล้วกันนะ เจ้าจะทำอะไรความกังวลเนี่ยปรากฏบนใบหน้าของลั่วรี่ชุมนุมมัคคาปีศาจกับเหอเหย่าไม่ได้รับมือง่ายๆแบบนั้นนะพวกมันกล้าทำร้ายคนรักของข้าถ้าข้ายังนิ่งไม่ทำอะไรจะเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำไมล่ะ รั่วรี่นั้นมีใบหน้าที่แดงมากแต่รอยยิ้มของนางก็ยังคงอยู่ งั้นข้าจะไปกับเจ้า ลั่วรี่พูดเหอเหย่าไม่ได้อ่อนแอถ้ามู่เฉินไปคนเดียวก็ชนะยากมากมู่เฉินกับสายหน้าพร้อมบอกว่าไม่ต้องให้ข้าจัดการเรื่องนี้เองเถอะนะมาถึงจุดนี้แล้วลั่วรี่รู้ว่ามู่เฉินมีแผนอยู่ในใจไม่มีอะไรที่นางทำได้อีกนางจึงซบลงบนหน้าอกของมู่เฉินอย่างไม่พอใจ พร้อมกับขดตัวอยู่ในอ้อมแขนของเขา จากนั้นนางค่อยๆหลับตาลงพร้อมกับซึมซับไออุ่นจากแผงอกนั้น มู่เฉินก็ยิ้มเมื่อมองหญิงสาวที่หลับในอ้อมกอดของเขา แววตาเยือกเย็นปรากฏออกมาทันที เฮ้ยเหย่าตอนแรกข้าว่าจะไม่เอาเรื่องแกแต่ในเมื่อแกเริ่มก่อนก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนแล้วกัน ราตรีที่มืดมิดทำให้ทั่วบริเวณเงียบสงบ มู่เฉินเดินออกจากห้องของรั่วรีตรงไปยังหลังคาบ้านพร้อมกับป้ายประจำตัวปรากฏแสงบางอย่างปรากฏส่องประกายอยู่บนพื้นดวงตามู่เฉินนั้นกวาดมองไปทั่วรายการสิ่งของมองหาสิ่งที่ต้องการเรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าทำให้เขาโกรธมากถ้าเขาไม่ทำอะไรเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอีกในเมื่อเหอเหยาคิดว่าไม่จำเป็นต้องเกรงใจกันเขาจะสั่งสอนบทเรียนดีๆให้อีกฝ่ายแม้แต่จอมยุทธขุมพลังห่าวเทียนขั้นปลายยังไปเสียนยังตายด้วยน้ำมือของเขาเขาไม่จำเป็นต้องกลัวเหอเหยาแม้แต่น้อย ดวงตานั้นมองไปทั่วสุดท้ายมองไปยังของที่เขาต้องการจากนั้นก็เก็บป้ายไว้เปลี่ยนร่างเป็นลำแสงมุ่งไปยังหอแลกเปลี่ยนแต้มวันต่อมามู่เฉินออกจากบ้านพร้อมกับบอกลารั่วรี ส่วนพวกโจหลิงก็ทำตามคำสั่งส่งเทียบเชิญชายหนุ่มไปยังชุมนุมมัคคาปีศาจอีกห้าวันข้างหน้า มู่เฉินจะไปเยือนเพื่อแสดงความขอบคุณ ส่วนชุมนุมมัคคาปีศาจที่ได้รับเทียบเชิญก็เกิดความรู้สึกวุ่นวายเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่เอาแต่หัวเราะเยาะจริงอยู่ที่มู่เฉินสร้างความประทับใจได้ตอนที่เขาอยู่บนลานประลองครั้งก่อน แต่ไม่มีใครคิดเลยว่าเขาจะเทียบชั้นได้กับสิบอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะ ยิ่งเมื่อชุมนุมมัคคาปีศาจมีเหอเหย่าที่อยู่อันดับสี่เป็นหัวหน้า มู่เฉินคนเดียวจะทำอะไรพวกเขาได้ ดังนั้นเมื่อผู้คนเนี่ยหัวเราะเสร็จก็ไม่ได้ใส่ใจอีก พวกเขากลับหวังว่ามู่เฉินจะมาเยือนพวกเขาอย่างที่พูดไว้ เจ้านั่นคิดว่าการรับมือหรีเฉียนทงได้สามกระบวนท่าจะมีคุณสมบัติท้าหัวหน้าเหอเหย่าพวกเขาได้งั้นหรือ ขณะสมาชิกชุมนุมมัคคาปีศาจทำตัวแบบสบาย ข่าวนี้ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในสำนัก ซึ่งสร้างความสนใจต่อผู้คนเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะเป็นมู่เฉินหรือชุมนุมมัคคาปีศาจก็ต่างเป็นที่รู้จักกันดีในสำนัก ทุกคนจำภาพศิษย์ใหม่คนนี้รับมือหรีเฉียนทงได้สามกระบวนท่า แต่ถ้ามู่เฉินลงมือในครั้งนี้ เหอเหย่าต้องไม่ปล่อยเพียงสามกระบวนท่าแน่ แล้วมู่เฉินจะรับมือได้อย่างไรกัน เพียงแค่สองสามวัน ทุกคนก็ได้ยินประกาศของมู่เฉินไปทั่ว แต่สิ่งที่แปลกก็คือ มู่เฉินที่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนสงสัยว่ามู่เฉินหลบซ่อนตัวเพราะหวาดกลัว ในชุมนุมเทพธิดารั่ว แม้แต่โจหลิงยังหาตัวมู่เฉินไม่เจอ แต่พวกเขาไม่ได้สงสัยในตัวอีกฝ่าย สำหรับคนที่กล้าท้าประลองแม้กระทั่งหลีเฉียนทงได้ เขาจะไม่ทำอะไรอย่างการหลบหนีแน่นอน จะต้องมีสาเหตุที่มู่เฉินหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแน่นอน เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางความสงสัยที่กำลังเดือดพล่าน ชุมนุมมัคคาปีศาจตั้งอยู่ทางเหนือของสำนัก สถานที่นี้เต็มไปด้วยตึกเรียงราย ทุกคนที่นี่ล้วนเป็นสมาชิกชุมนุมมัคคาปีศาจ สามารถพูดได้ว่าที่นี่เป็นเขตแดนของชุมนุมมัคคาปีศาจในสำนัก ตอนนี้มีฝูงชนจำนวนหนึ่งมารวมตัวกันที่โถงหลักของตึกกลางที่ใหญ่สุด ตรงกลางโถงหลักมีเหอเหยานั่งจิบชา ด้านขวามีหยางหงกับสมาชิกหลักชุมนุมมัคคาปีศาจยืนอยู่ หัวหน้า พรุ่งนี้ก็นับว่าเป็นวันที่ห้าแล้ว มู่เฉินกำลังทำบ้าอะไรอยู่หรือ เขาไม่ได้แสดงตัวออกมาเลย ชายร่างผอมถามขึ้น เขาคือเฉินโห อันดับสิบแปดของทำเนียบมหาเทวะ มีขุมพลังหาวเทียนขั้นต้น แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้เขากลับแพ้รั่วรี่ คนอื่นก็พยักหน้า เมื่อไกลเส้นตายเข้ามา ความสงสัยพวกเขามากขึ้น หรือมู่เฉินหนีไปแล้วจริงๆ เหอเหย่ากับยิ้ม และมองถ้วยชานั้น ควันสีขาวก็ลอยออกมา ทั้งถ้วยกลายเป็นน้ำแข็ง จากนั้นเขาก็ทำลายถ้วยชา ทำไมต้องเดากันไปเรื่อยด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ ศิษย์ใหม่ที่กล้ารับมือหลีเฉียนทงได้สามกระบวนท่ากันหรือ ฮ่าฮ่าข้าอยากรู้จริงๆ ว่ามันจะทำอะไรได้ เขาเงยหน้าขึ้น ในดวงตาเต็มไปด้วยแววเย้ยหยัน ถ้ามันกล้าแสดงตัว ข้าจะทำให้มันเข้าใจว่าในสำนักศึกษาเป่ยชาง เขาไม่มีสิทธิ์ล้วงคอชุมนุมมัคคาปีศาจ ชุมนุมมัคคาปีศาจ สถานที่นี้คึกคักกว่าปกติ ลานรอบนอกตึกเต็มไปด้วยผู้คน มีคนอยู่ทั้งบนพื้นและบนฝา หรือแม้แต่ยืนอยู่บนหลังคา มีหนำซ้ำยังมีคนกำลังเดินทางมาเสริมอีกด้วย ห้าวันนี้ ข่าวเกี่ยวกับมู่เฉินและชุมนุมมัคคาปีศาจดังไปทั่ว มู่เฉินสร้างชื่อไว้กับการรับกระบวนท่าสามครั้งจากรีเฉินทง เหตุการณ์นั้นสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน จนเหล่าศิษย์พี่ทั้งหลายต้องจดชื่อของเขาไว้ในใจ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ทุกคนยังเชื่อว่าเขาห่างไกลจากคนอย่างเหอเหย่าที่นับเป็นจอมยุทธทรงพลังอย่างแท้จริง แม้ว่าเหอเหย่าจะอยู่อันดับสี่แต่พลังเขาแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย หลายคนรู้สึกได้ซ้ำว่าเหอเหย่าแข็งแกร่งพอจะคว้าสามอันดับแรกมาครองได้ เพียงแค่ไม่ได้ลงมือเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ลำดับสี่ก็เพียงพอแล้วจะแสดงว่าเหอเหย่าทรงพลังแค่ไหน วันนี้มู่เฉินต้องการมาเยี่ยมเยือนชุมนุมมัคคาปีศาจเพื่อชำระหนี้แค้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก สมาชิกนับร้อยนับพันมารวมตัวกันในลานกว้างตรงหน้าที่ตั้งของชุมนุมมัคคาปีศาจ คนส่วนใหญ่กำลังหัวเราะกันโดยไม่มีความกังวลแม้แต่น้อย คนจำนวนมากก็มีแววเยาะเย้ยและกระตือรือร้น พวกเขาต้องการเห็นว่าศิษย์ใหม่ปากดีคนนี้จะมาก่อกวนถึงหน้าบ้านพวกเขาได้อย่างไร ด้านหน้าสุดที่ตั้งของชุมนุมมัคคาปีศาจ เหอเหย่านั่งอยู่ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์บนเก้าอี้สูง แววตาของเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ที่เบื้องหลังมีสมาชิกหลักของชุมนุมยืนอยู่ ยังหงก็ยืนอยู่ ชายคนนี้ไม่มีท่าทีเย่อหยิ่งหรือข่มเหงอีก ที่จริงพรสวรรค์ของเขานับได้ว่าไม่เลว แต่เขายังเป็นแค่ศิษย์ใหม่อยู่ ไม่มีทางที่เขาจะเทียบกับเหอเหย่าได้ ซึ่งตัวเขาก็รู้ เขาจึงตัดสินใจอย่างชาญฉลาดมาเข้าร่วมกับเหอเหย่าจะดีกว่า โดยการยืมชื่อของชุมนุมมัคคาปีศาจเขาสามารถหลุดพ้นจากเงาของมู่เฉิน ตราบใดที่เขาฝึกฝนวรยุทธ์อย่างหนัก เขาจะก้าวผ่านมู่เฉินไปได้อีกครั้ง ไฟแห่งการต่อสู้ปรากฏในตัวอย่างหง เขายอมอดทนในตอนนี้เพื่อสักวันหนึ่ง จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสำนักศึกษาเป่ยฉาง ไม่ว่าจะเป็นมู่เฉินหรือเหอเหย่า เขาจะเหยียบอยู่เหนือหัวพวกเขาทั้งหมด ท้องฟ้าเหนือลานกว้างเต็มไปด้วยศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนที่มาสังเกตการณ์ เมื่อพวกเขาเห็นการรวมพลังของชุมนุมมัคคาปีศาจ พวกเขาก็ได้แต่รอบเนี่ยอุทานในใจ ดูเหมือนจอมยุทธโดดเด่นทุกคนในชุมนุมมัคคาปีศาจจะปรากฏตัวแล้ว พวกเขาได้แต่เฝ้ารอให้มู่เฉินมาถึงเท่านั้น ชุมนุมมัคคาปีศาจใช้การรวมตัวเพื่อข่มขู่มู่เฉินให้เขาไม่กล้ามาหรือ จูจูที่อยู่หน้าสุดของกลุ่มก็คือเหอเหย่าอันดับสี่ของทำเนียบมหาเทวะ เฉินโหกับอีกสองคนก็อยู่สี่สิบอันดับแรก และยังมีคนอีกกลุ่มอยู่ในอันดับห้าสิบอันดับแรก พลังชุมนุมมัคคาปีศาจช่างน่ากลัวจริงๆ ดูเหมือนมู่เฉินจะเตะเหล็กแผ่นใหญ่เข้าให้แล้ว เจ้านั่นชอบสร้างปัญหาจริงๆ ข้าได้ยินมาว่าก่อนหน้าก็มีปัญหากับชื่อห่วง ตอนนี้ก็เป็นเหอเหยาอีกแต่ครั้งนี้เจ้านั่นคงหมดดวงแน่เสียงพูดคุยดังขึ้นบอกได้ว่าพวกเขาตัดสินใจถึงผลลัพธ์ไปแล้วคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่บนหลังคาตึกมองลงมาที่ลานคนที่อยู่หน้าสุดคือชื่อห่วงที่ข้างกายคือชื่อชิงฉิงเขาพูดว่ามู่เฉินยังคงก่อปัญหาไปทุกที่จริงๆเพิ่งสงบมาพักก็มีปัญหากับชุมนุมมัคคาปีศาจอีกแล้วมันคิดว่าเหอเหยาจะรับมือได้ง่ายๆงั้นหรือ พี่ใหญ่ท่านคิดว่ามันจะปรากฏตัวไหม ชื่อห่วงก็มองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นเงามู่เฉินมู่เฉินต้องปรากฏตัวแน่อย่าประมาทมันถ้าให้เวลากับมันอีกสักปีมันมีสิทธิ์พังงาดเป็นหนึ่งในห้าของทำเนียบมหาเทวะได้แน่ ชื่อชิงชิงพอได้ยินแบบนี้ก็ไม่อยากเชื่อไอ้บ้านั่นจะติดห้าอันดับแรกสูงสุดของทำเนียบมหาเทวะได้หรือจะเป็นไปได้ยังไงกันการรับมือหรีเฉียนถงได้สามกระบวนท่าไม่นับเป็นการต่อสู้แท้จริงสักหน่อย เขาต้องมาแน่นอนแต่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง สื่อข่วงนั้นมองไปโดยรอบเขาไม่เข้าใจเลยว่ามู่เฉินจะรับมือสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงกันบนหลังคาตึกที่ไกลออกไปร่างของสู้เสียนสู้หลิงเอ๋อหรีฉิงและกัวซงก็รีบมาหลังจากได้ยินข่าวท่านพี่ทำไมมู่เฉินยังไม่ปรากฏตัวอีกล่ะสู้หลิงเอ๋อถามเจ้านั่นปัญหาเยอะจริงๆเพิ่งกลับมาสำนักก่อเรื่องอีกแล้วเหอเหยาไม่ยอมสู้กับเขาแบบสามกระบวนท่าแน่ ข้าได้ยินมาว่าเหอเหยาเป็นคนก่อเรื่องนี้หลังจากมู่เฉินไม่อยู่เขาส่งคนไปก่อกวนชุมนุมเทพธิดารั่วทว่าสุดท้ายดวนลั่วรี่ตีโต้กลับมาแต่ข้าได้ยินมาว่านางได้รับบาดเจ็บด้วยนะ มู่เฉินกับเหอเหยาไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนดูเหมือนว่าความเกลียดชังของเหอเหยาจะมาจากตอนที่ภารกิจกลายเป็นของมู่เฉินไป รีฉิงนั้นเอ่ยขึ้นน้ำเสียงนางมีความเกลียดชังในตัวเหอเหยาซูเสียนเองก็เห็นด้วยนางรู้มานานแล้วว่าเหอเหยาเป็นคนใจแคบแต่นางไม่คิดเลยว่าเขาจะเกลียดมู่เฉินด้วยเรื่องเล็กแบบนี้ท่านพี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่ต้องช่วยมู่เฉินนะซูเฉียนก็พูดว่าข้าเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยข้าคงไม่นั่งเฉยดูเหอเหยารังแกเขาหรอกแต่เจ้าก็อย่าดูถูกมู่เฉินนะเขาไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรลอยๆในเมื่อประกาศชัดถ้อยชัดคำขนาดนั้นแล้วเขาต้องมีความมั่นใจที่จัดการกับเรื่องนี้แน่นอน คนที่กล้ากระทั่งเผชิญหน้ากับมั่วหลงจือถ้าเหอเหยาต้องการจะกดดันเขานั่นเป็นเรื่องที่ตลกแล้ว หรีชิงกับกั้วซงนั้นมีความคิดเหมือนกันหลังจากเดินทางกับมู่เฉินพวกเขารู้ว่าชายคนนี้มีไพ่ลับมากมายที่ซ่อนอยู่ ผลลัพธ์วันนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนยังไม่สามารถพูดได้ ชุมนุมเทพธิดาร่วมมาแล้วความวุ่นวายในเกิดขึ้นสายตาของทุกคนก็หันมองไปยังถนนหลัก ร่างคนหลายร้อยคนปรากฏบนถนนนั้นส่วนใหญ่เป็นศิษย์ใหม่การรวมพลังของศัตรูทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวแต่พวกเขาเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมจะสู้ตายคนนำหน้าเป็นหญิงชุดดำที่มีความสวยงามดวงตากระจ่างใสราวกับเพชร ผมยาวเป็นประกายราวกับสายถ่านทุกคนมองสตรีชุดดำด้วยแววตาตกตะลึง นางคือรั่วรี่ใช่ไหมไม่เร็วจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมู่เฉินถึงรักนางมาก ซูเสียนั้นอดไม่ได้จะชื่นชมในรูปโฉมที่งดงามนั้นซูริงเอ๋อเองก็แก้ป่องแม้แต่นางยังไม่ปฏิเสธว่าลั่วรี่นั้นงามล้มเมืองไม่เพียงแค่โฉมงามแต่ยังรวมไปถึงกิริยาท่าทาง สมาชิกชุมนุมเทพธิดารั่วเดินตามรั่วรี่เข้ามา ทันทีที่เฉินโหกับพรรคพวกเห็นรั่วรี่พวกเขาก็รีบหลบการต่อสู้ก่อนหน้าทำให้พวกเขาอับอายต่อหน้าคนมากมายที่แย่สุดคือพวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เปรียบการปะทะกันครั้งนั้นทำให้พวกเขาเข้าใจได้ว่าในหมู่ศิษย์ใหม่ไม่ได้มีแต่มู่เฉินที่ฝีมือน่ากลัวแต่ยังมีหญิงสาวที่เรอโฉมคนนี้อีกคน เหอเหยามองรั่วรี่พร้อมกับมีบางอย่างเกิดขึ้นในดวงตานั้นเขามองรูปโฉมกิริยาท่าทางที่ผ่านมาเขาเชื่อว่าซูเฉียนนั้นเป็นหญิงที่เรอโฉมมากสุดในสำนักเป่ยชางแต่สาวน้อยที่ยืนตรงหน้าเขากลับงดงามไม่น้อยไอ้บ้านั้นโชคดีเรื่องนารีซะจริง เหอเหยานั้นพูดว่าแล้วมู่เฉินล่ะเขาเป็นคนบอกจะไม่เยี่ยมชุมนุมมัคคาปีศาจไม่ใช่หรือทำไมเขาถึงเอาแต่มุดหัวอยู่ในกระดองซะล่ะเขาบอกจะมาเขาก็จะมาแน่สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือรอเท่านั้นรอหรือกล้าดีอย่างไรมันคิดว่าตัวเองเป็นใครกันสมควรค่ากับที่ชุมนุมมัคคาปีศาจต้องรอมันงั้นหรือเหอเหยาก็หัวเราะเจ้านั่นมันคิดว่าชื่อเสียงของเหอเหยาเป็นอย่างไรชื่อเสียงของมันเป็นอย่างไรกล้ามาเทียบชั้นกัน รัวรี่กับบอกว่าถ้าร้อนรุ่มขนาดนั้นข้าจะช่วยสู้ก่อนได้นะแต่ระวังอย่าเสียตำแหน่งทำเนียบมหาเทวะให้ข้าแล้วกัน เสียงอุทานมากมายดังขึ้นแต่ละคนนั้นมองไปยังหญิงสาวชุดดำพวกเขาไม่คิดเลยว่านางจะกล้าข่มขู่ถึงขนาดนี้น้ำเสียงนี้เหมือนกับมู่เฉินเป๊ะเลย เหอเหย่านั้นมีใบหน้าเปลี่ยนไปโอ้อวดจริงถ้าเจ้าต้องการโค่นตำแหน่งข้างั้นมาดูกันสิว่าเจ้าจะมีฝีมือไหม พอพูดจบแรงกดดันของคลื่นหลิงที่น่ากลัวก็ระเบิดออกมาจากร่างเขาเขาโกรธมากกับคำพูดของรั่วรี่ เยี่ยชิงหลิงกับพรรคพวกที่ยืนอยู่นั้นก็สีหน้าเปลี่ยนไป ในดวงตารั่วรี่นั้นไม่มีคลื่นแม้แต่น้อยขณะนางก้าวออกไปข้าจัดการเรื่องนี้ในวันนี้ขณะรั่วรี่กำลังลงมือเสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นมา จนเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ทุกคนก็หันไปมองเสียงนั้นมาจากตึกสูงหลังหนึ่งตรงริมลานประลองไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโหดร้ายกำลังจ้องมองเหอเหย่าโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ